Link Eat Love Kill เรื่องนี้นะครับก็อยู่ใน สิบ อันดับที่อยู่ในซีรีส์ช่วงกลางปีที่จะออกอากาศ แต่ผมเนี่ยจะมาทำคุยก่อนดูก่อนที่จะดูซีรีส์เรื่องนี้กันเผื่อใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูเป็นสายดองแบบผมที่ดูแค่ตอนแรกแล้วก็รอให้มันจบเรื่องนี้นะครับคู่พระนางของเราก็จะเป็นหนุ่มหล่ออย่างยองจินกูประกบคู่กับมุนกายองที่พระเอกของเรานั้นมีความสามารถพิเศษที่สามารถสัมผัสความรู้สึกของหญิงสาวซึ่งเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนต้นปีที่ผมได้ทำคลิปไปอยู่ในสิบอันดับผมก็อยากดูเรื่องนี้เป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมอยากดูมากที่สุดเพราะว่าคนที่ชอบแฟนตาซีแบบผมอดไม่ได้จริงๆว่าเรื่องนี้จะออกมาเป็นยังไงโดยเรื่องนี้นะครับก็เล่าเรื่องราวของอึนคเยฮุนเชฟหนุ่มผู้เต็มเปี่ยมด้วยพรสวรรค์การทำอาหารที่มีฝีมือและรสชาติที่ใครๆก็ต้องติดใจแต่ทว่าเขากลับมีอาการประหลาดไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้และความรู้สึกของตัวเองเขาร้องไห้ขณะที่เขากำลังสาธิตวิธีการทำอาหารออกรายการทีวีหัวเราะในขณะที่คนอื่นกำลังโศกเศร้าซึ่งความจริงแล้วเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นกับเขาเมื่อ สิบแปด ปีก่อนที่น้องสาวฝาแฝดของเขาได้หายตัวไปและนี่จึงเป็นสาเหตุที่เขาสามารถสัมผัสความรู้สึกของหญิงสาวคนคนหนึ่งได้นั่นก็คือโนดายอนนางเอกของเรานั่นเองซึ่งเป็นคนที่อับโชคมาตลอดชีวิตเธอไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยหน้าที่การงานก็ล้มเหลวสอบข้าราชการก็ไม่ติดเป็นหนี้ก้อนโตต้องออกจากห้องเช่าไปอยู่อาศัยกับแม่และยายซึ่งเปิดร้านอาหารหม้อไฟอยู่ที่ย่านจีวาดงและเธอได้พบกับพระเอกซึ่งลาออกจากงานประจำมาเปิดร้านอาหารหลังจากนั้นเขาก็มีร้านอาหารเป็นของตัวเองและยังคอยตามหาน้องสาวฝาแฝดที่หายตัวไปอย่างมีเงื่อนงำส่วนนางเอกก็มี stalker โรคจิตติดตามตัวตั้งแต่สมัยที่เธอนั้นเป็นพนักงานสาวเสิร์ฟเขาแอบติดตามเธอจนพบว่าเธอนั้นไม่มีใจให้เขาเลยจึงบันดาลโทสะบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายนางเอกจนหมดสติหลังจากนั้นเธอก็ตื่นขึ้นมาและพบว่าเขานอนเป็นศพเสียชีวิตอยู่ข้างๆเธอสิ่งที่แปลกและโหดไปกว่านั้นก็คือแม่และยายของเธอได้นำศพไปยัดในตู้เย็นทิ้งไว้ข้างถนนทั้งจัดการเก็บกวาดอย่างมืออาชีพแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อตู้เย็นนั้นถูกเคลื่อนย้ายไปตั้งอยู่ในร้านของพระเอกซึ่งนางเอกของเราก็ต้องหาวิธีการในการเอาศพกลับคืนมาทว่าเธอได้โอกาสเหมาะเจาะที่จะได้เอาศพออกมาแต่ศพในตู้เย็นนั้นกลับหายไปอย่างลึกลับนี่จากจะเป็นซีรีส์รักโรแมนติกจะกลายเป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีฆาตกรรมไปซะงั้นซึ่งเรื่องนี้คนเขียนบทก็ไม่ได้ทำให้เราน่าเบื่อจนเกินไปยังมีลูกเล่นอย่างฆาตกรรมให้เราลุ้นกันอยู่ซึ่งพล็อตเรื่องแบบนี้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะแปลกใหม่ผสมผสานความเป็นแฟนตาซีเข้าไปและปริศนาที่ทิ้งท้ายให้เราว่าใครคือน้องสาวของพระเอกที่หายตัวไปกันแน่จะมีพลิกล็อกในเรื่องนี้หรือเปล่าว่าตอนจบจะเป็นเช่นไรส่วนที่น่าสงสัยมากที่สุดก็คือปมเมื่อ สิบแปด ปีก่อนน้องสาวของพระเอกหายตัวไปได้อย่างไรถูกใครลักพาตัวไป แล้วแม่กับยายของนางเอกทำไมถึงมีความเชี่ยวชาญในการเก็บศพ และแถมยังจัดการได้อย่างหมดจดไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเลย เรื่องนี้ก็มี สิบหก ตอนด้วยกัน ดูตอนแรกไปเนี่ยค่อนข้างที่จะตลกเลยทีเดียว แต่หลังๆเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ซึ่งปูในเรื่องมาแบบนี้ ผมว่าต้องมีพีคในพีคแน่นอน หรืออาจจะพลิกล็อกในตอนสุดท้ายก็ได้ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบซีรีส์เรื่องนี้นะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเราสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ